นี่ทางสาวดวงก็สิมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC เมิร์สุทุกคน ให้ฮับฮู้นำกันว่า อันนั้นทางคุณแม่วีเพิ่นให้สาวดวงแจ้งให้ FC ทราบว่าเนาะ อันทางคุณแม่เพิ่น อันสิเฮ็ดห้องน้ำให้ป้าวันทาเนาะ แล้วมื้อนี้เพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวดวง 10,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ และให้สาวดวงน่ะส่งต่อให้บ่าวเวียงไซเนาะ และเพื่อให้บ่าวเวียงไซไปหับเอาเงิน แล้วก็ไปซื้อเครื่องซื้อของต่างๆเนาะ ที่มาเฮ็ดห้องน้ำป้าวันทาเนาะ โดยเพิ่นฝากมาให้สาวดวงมื้อนี้ 10,000 บาท แล้วก็ งงหลายพี่น้อง <laughs> โดย เพิ่นฝากมาอันสุกก่อนเนาะ หรือว่าเยาะที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ 10,000 บาทเนาะ 10,000 บาทแล้วก็ มารวมมื้อนี้ก็เป็น 20,000 เนาะ รวมที่เพิ่นฝากมาให้สาวดวงมื้อนี้ 10,000 เป็น 20,000 เนาะ แล้วก็ รวมค่ายกให้ลุงแก้วอีก 10,000 บาท เป็น 30,000 เนาะพี่น้อง เพราะว่า เขาจ้างลุงแก้ว ยกห้องน้ำป้าวันทาเนาะ หรือว่าก่อห้องน้ำอีหยังให้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอานำเฮา 10,000 เนาะ โดยพอดีเป็น 30,000 เนาะ การสร้างห้องน้ำป้าวันทาเนาะ โดย มื้อนี้ก็มาขุดจิหล่ออยู่ป่า หาก็มาขุดพี่น้อง แต่ว่า ขาน่ะสิลายหมดเลย ยุง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย มื้อนี้ทางสาวดวงกะ <laughs> มาเปิดคลิปอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะพากันมาขุดจิหล่อกับป้านาง สองคนเนาะ โดยเสียงกะสีแหบๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวดวงเป็นไอเนาะ อันช่วงนี้คนบ่สบายก็หลายคนเนาะพี่น้อง น้องอานนท์ก็บ่สบายสองมื้อเลยเนาะ โดย ว่านี่ก็พาเพิ่นไปหาหมอเนาะ เพิ่นไข้ขึ้นสูงเนาะพี่น้องมื้อน่ะ หลังจากที่สาวดวง เมือแต่เฮือนน้องแหล่เนาะ ยามมื้อแลงมาเพิ่นมีไข้ สาวดวงพาเพิ่นไปตากแดดหลาย โดย ยุงก็หลายหลายพี่น้อง โดย นี่ทางสาวดวงก็สิมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC เมิดสุผู้สุคน ให้ฮับฮู้นำกันว่า อันนั้นทางคุณแม่วีเพิ่นให้สาวดวง แจ้งให้ FC ทราบว่าเนาะ อันทางคุณแม่เพิ่น อันสิเฮ็ดห้องน้ำให้ป้าวันทาเนาะ แล้วมื้อนี้เพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวดวง 10,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ และให้สาวดวงน่ะส่งต่อให้บ่าวเวียงไซเนาะ และเพื่อให้บ่าวเวียงไซไปหับเอาเงิน แล้วก็ไปซื้อเครื่องซื้อของต่างๆเนาะ ที่มาเฮ็ดห้องน้ำป้าวันทาเนาะ โดยเพิ่นฝากมาให้สาวดวงมื้อนี้ 10,000 บาท แล้วก็ งงหลายพี่น้อง <laughs> โดย เพิ่นผากมาอันสุกก่อนเนาะหรือว่าเหยาะที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ10,000 บาทเนาะ10,000 บาทแล้วก็ มารวมมื้อนี้ก็เป็น20,000เนาะ รวมที่เพิ่นผากมาสะดวกมื้อนี้10,000เป็น20,000เนาะแล้วก็ รวมค่ายกให้ลุงแก้วอีก10,000 บาทเป็น30,000เนาะพี่น้องเพราะว่า เขาจ้างลุงแก้ว ยกห้องน้ำปาวันท่าเนาะหรือว่าก่อห้องน้ำอีกอย่างให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาน้ำเฮา10,000เนาะ โดยพอดีเป็น30,000เนาะการสร้างห้องน้ำปาวันทาเนาะโดย มื้อนี้ก็มาขุดจิรออยู่ป่าหาก็มาขุดพี่น้องแต่ว่า ขาน่ะสิลายหมดเลยยุง ทางปะนางเพิ่นก็ขุดอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ก้มเงยก้มเงยอยู่ปะนางสบายดี โอ้สบายดีทางไกลเนาะพี่น้องที่แหละมาขุดทางอันขึ้นเฮือนน้องลาตี้พี่เลยเนาะ ปะนางเขาเห็นแล้วกกบก ปะนาง เขาเห็นแล้วกกบกนี่ นี่ <laughs> เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเวียงไซซื้อเครื่องซื้อของเข้าไปอันสร้างห้องน้ำปลาวันทาหรือว่าเอื้อยแม่จ้อนเนาะเพื่อเฮ็ดให้มันแล้วเนาะเพราะว่า เอื้อยแม่จ้อนก็สิแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะสะดวกก็ ใกล้สิขึ้นไปมอบประตูให้เพิ่นเนาะ โดย อันเบิ่งอาการน้องอนนท์ก่อนเนาะให้เพิ่นดีก่อนเนาะให้เพิ่นดีคักๆแล้วก็สิพากันเอาประตูขึ้นไปมอบให้แม่จ้อนเนาะกับบ่าวเวียงไส้อะไรเนาะพี่น้องสะดวกก็ว่ากึกกะกาก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ยุ่งลายพี่น้องยุ่งลายเนาะโดย ที่โลก มันจะตัวน้อยๆเฮาบ่ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวสะดวกจะให้เบิ่ง อันนี้สะดวกคุดเนาะหาก็ได้ประมาณ6ตัว7ตัว แต่ว่าทางปะนางคุดนะเพิ่นได้เป็น10แล้วก็จะเพราะว่า สะดวกค่าจะเปิดคลิปอยู่นี่เนาะ มีแต่ตัวผู้ ตัวแม่นะบ่มีเนาะสะดวกมาคุดเมื่อในของนี่มีแต่ตัวผู้ทั้งนั้นหมดเนาะ มันยังบ่ได้ซ่อนกันพี่น้องแต่ว่ามีบางโตไข่เลยเนาะมื้อนาแม่สะดวกคุดเมื่อ ได้70โตเนาะแต่ว่ามีตัวไข่น้ำแล้ว มือสะดวกกับนุ่มหมดเลยนุ่มลายพี่น้องเอ้ย เฮา บ่ได้อะนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสะดวกสิพูดที่บอกอยู่ทางหลังพี่น้อง ทางคุณแม่เพิ่นฝากเงินมางวดก่อนนะก็ เพื่อเจาะน้ำให้ป้าวันทาเนาะแล้วก็เดินสายไพ่ให้เนาะ โดย บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะเพราะมันเป็นควายเก่าของเจ้าพี่น้อง เห็นบ่นาง เห็นบ่ แล้วจักโตเลย ฮอดและ10นะ ฮอดและ10โตนะ บ่ฮู้ว่าสิพอกินบ่หรือบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าพักกันเข้ามาก็10 โมง โตน้อยน้อยอะนาง เขาเห็นแล้วกกบกบัดนี้เขาสิพาเจ้าเขากกบกนี่แหละ มัดผมก่อน ยุ่งกับลายกระดักกระโดด นุ่งเสื้อมากอะว่าแม่นสุดเข้าป่าซ้ำพี่น้อง พอดีมาหอดเตาถ่านและทางปะนางเพิ่นส่วนมาคุดจิหลอกเลยมานำเพิ่นเนาะ
ฝนตกแล้วมันบ่อยากเห็นบันได ห้อยกับเจ้าคุดนี่จะเขาคุดแต่มือใด คุดมือเจ้านี่บ่
ต้นอยู่พุ่นมันคนอยู่ที่
ก็เลยบ่เห็นก็เลยหักมาไหมเดี๋ยวนี้
เขาว่าจะว่าน้ำคนเหมือนไหน
ว่าบ่เห็นนั่น บ่เห็นกินหลอกก็เลยส่องเบิ่งน้ำไม้
เห็นอยู่ไฟนี่มันรับมาได้
บ่เสียเลย
ไฟนี่ได้มีหูมันเสียเลย ตาไว้ให้มันออกแม่ไปลูก
ป้าไว้มันก็ขัดมัน
ฮะ
ป้าไว้มันก็ขัดมัน
เออนั่นแหละจังหวะ ได้บ่น่ะมัน
บ่ เลยที่รอซอง
สบายดี
โดยสบายดี
โดยในไซจิรอนะ
น้องใหม่
โอ้ได้หลายเนาะจิรอนะ
ไม่ไร
มื้อนี้ เพิ่นนุ่งสินมาได้มื้อนี้เข้าป่า อ้าวฮือขึ้นสูงๆ
โอ้ยมันกระช้องช่างอยู่
<laughs> นี่ลำดูหัวคุดนี่ เอาเห็นหูมันเข้าหางใหม่นะวะ จักหน่อยจังเข้าไปในกกบกตัวแม่ว่า
อาเจ้าหาบ่เห็นหัวมัน
ตามหางไม้นะคะมือสี่กินนะคะคือว่ามันอะไร
เนี่ยใส่
นี่นั่นแหละ เวียนให้มันหอบไปเถอะ ห้อยพามีแล้วมาขุดมือนะ
เขาขุดในนี่บ่
เข้ากระเลาะหาแถวนี้แหละ ถือกี่เคปเด้อ จกหักลาย
บ้าบ้า มันหาหังไม่หลายเจ้าบ่นำแต่ที่แรกเขามานำเขาก็สิเห็นก็
บ่หาบ่เห็นพอมันอันนะหางไม้
บ่เห็นดอกปล่อยมันขอดไหม
แม่นเพราะว่าคอยนี่ นี่เห็นแล้วควายเก่าก็เจ้า โอ้โหว่าสิได้บ่หรือบ่
ขุดเอา
เบิ่งสูตรทำอาหารนี่ บ่ได้เตรียมพร้อมอิหยังเลย
อันหูน่ะมันออกก็
ใส่ ตัวนี้เด้อจ้ะบ่ว่าบ่แม่น
ก็ขุดเบิ่งเลย
บ่แม่นอะไร เจ้าคิดตัวเฮา
ใครคิดว่าเจ้าของบ่ฮู้จักเคยกี่หรอ
อุตส่าห์ดีใจ พากันเข้าป่าน้ำบ่ได้ถือพี่น้อง แต่ว่าหิวน้ำแล้วก็สิพากันมื้อ ได้บ่
ได้เด้อคน
อันทางปะนางว่าใส่ไผใส่มันเพิ่นว่าเมื่อเราบ่ต้องกินน้ำกันเพิ่นว่า
บ่ต้องกินนำกันแล้วเนาะ คนละเฮือน
เพิ่นว่าของไผของมัน
ผู้ใดขุดหน่อยก็บ่ได้
เพิ่นว่าเจซาดวงว่าข้าจะเปิดคลิปอยู่นั่นแหละกินน้อยเพิ่นว่าได้น้อย
จะแม่นบ่
จะเมื่อจะชีวิตเตาถ่านอยู่บ่ถามดู
วิทย์แล้วเมื่อนี้ก็ คุณเอาไปเชื่องอยู่ป่า
เอาไปแล้วแหละไปโหลดแวดแล้วแหละ โอ้ยคิดว่างูดิน
อะไรอีกตื่นยังอีก
ตื่นนี่เด้คิดว่างู ถ้ายันญาติในงูดิน ไว้เก่าก็จะนะนี่ นะ พักเพิ่น เอ๊ะ
ดูบอกเจ้าหนวดเขี่ยออกดิ
ขาขาดสิ อายุยังขาขาด พอหาก็ได้7-8ตัว
พูด เวลาเขาค่อยอีกเขามาแต่เข้าป่าทำไม
เขาว่าจะว่าวน้ำกระเจ้าเลย
ว่ายังว่าน้ำหมา
น้ำมาหน่อยฮะนี่ ตัวนี้คือบ่คูดเลย
คนบ่เห็นเนาะ
คนบ่เห็น นะนั่นแหละตาผู้เฒ่านะ ตาผู้เฒ่านะบ่เห็น โอ้
แซ่บดอกน้ำไม้จากไผ
มันยังหวานนะนะ
ต้มกินกับแจ่วหน่อไม้
นางเงือเจ้าของ มาตั้งเท่าไรเถื่อบ่เห็นต้นบกบ้านนี้ตั้งเห็นเบิ่ง
อันนี้ว่ามันจำไป
เห็นแล้วบัดนี้ พากันถามกันว่าต้นบกอยู่ไสใช่ไหม เห็นแล้วบ่เจ้าน่ะ
เห็นแต่ที่แรกพูดเจ้าว่าบ่แม่น
จักคือบ่ว่าจ้ะ
เราว่าต้นเข่งต้นหยังจะออกไป
คู่เฮาว่าต้นเข่งอยู่ ตั้งน้อยอันนี้
ฝนตกแล้วมันอันนั้นไง
มันน้อยเนาะเฮามาคู่ตอนนั้นเขาบางใหญ่ ฝนตกแล้วมันบ่กวดไกวบ่
มันหายาก ฝนตกเมื่อวานนี่เนาะมันนี่มาหา มันก็ที่สิอ่อนให้เห็นผักปานนั้น
วาดในตอนเช้ามันก็ตก จะหน่อยจังเข้าป่าเลาะขึ้นเทิงก่อน
คือห้อยคนกุดแม่
เออกระเจ้าก็คุดคือเฮานี่แหละ
เขากุดเจ้านี่มะ
เบิ่งเกิบเฮา ขาดเกิบขาดมือน่ะไปกับแตน ซื้อเกิบใหม่ ขาดกับไปขาดอยู่ในตลาด
คะแนนบอกคุยกี่หล่อมันแบบคือมีมดปะ หมดคือออกจ้ะ
หมด
แสดงว่าบ่แม่น
ควายหมดส้ม
นี่ไหมห้อยกับเจ้าคุดนะแต่ว่าเขาคุดเจ้า
ถ้าก็คุดตำรังเฮาหั่นแหละ
คุดตำหลังนี่คุดก่อน
ก็จะคุดแต่เมื่อวานเมื่อซืนนี่พวก เบิ่งในยังเป็น
ฝนตกเด้
พ้นตกกับตอนบ่ายค่ะมาคุด นี่นะ ควายเก่าก็เจ้าในนี่แล้วมันเสีย
มันอ่อนคือคุยหมด
เสียนะเจ้านะนี่มาคุดนี่
อ่ะเปลี่ยนรถอ่ะ
บ่เอาให้เจ้านะ
เขาไปหาหน่อไม้บ่
เอาไฟมาบักอันนี้
ผักพ่อของฉันนั้นมากใหม่กับบ่ขาย
เสียมันใหญ่อย่างนี้นะมันครับ ตัวมีอีกดวงหนึ่ง
ไม่ใหม่
อากับร้านกับมาน้ำกันสตีกันเลย
คือ
เสียอีกแล้วนาง
เขาพูดที่หล่อก็เป็น โทษเทียม นี่ละเมื่อยละโทษเทียมโทษผ้าโทษมีด
โอ้ยหากลับมาทันที่เหมือน
เจ้ามากใหม่
จักแม่นบ่แม่น หากเป็นควายที่โหลด
นี่น้ำเขาถือมาเขาได้กินเขาได้บ่ได้ซื้อบ่ได้กิน
กินยาก่อนเด้อ
เมื่อโลด
ยันพี่ดอกบ่
ดีละบ่มาผู้เดียวดีละบ่มาผู้เดียว
โอ๊ย
แม่หยัง
โอ้โหบักใหญ่หนึ่ง เป็นเบ้าปู บ่ได้ตัวนี้บ่ได้ยอม
เห็นบ่
ยอม
โอ๊ยหมดกัด
มันถึง มันเข้าห่างไม้เพื่อสิไปเห็น
เสียของ
จักถืออีหยังมาลุงพุ่งพั่วพอกะ
เสียของมั้ย ที่จะมาบักไหน
ไม่น้ำนองเลย ไม่น้ำนอง
เขามาบักใส่เขา
อยู่ไทยมีบ่ใหม่
แม่ละมง
บ่ได้แม่นละโมงแต่ละโมงน้ำนองแต่น้ำนอง
เดี๋ยวน้องมัน
หรือว่าก็จะเข้าคุดอยู่ในนี่บ่
เลาะไปที่ก็น่า
เราไปก่อนบ่
เวลาจะมาทีหลัง เดี๋ยวพูดว่ามันมีบ่สายทาง
มีได้แข่งขับบุขุดก่อน
ตัวใดเขาบ่เห็นคือเฮานี่เหรอวะ
เขาจะบุขุด มันเข้าหางไหมเขาปล่อยไว้ให้เจ้าอะนางเลย นี่แหละ ออกยาก ไปใส่ได้ แต่ไปซิบเลย หาอะไรตัวเมย์สองตัว เดี๋ยวนี้มีตัวผู้
เป็นชิป
ฮะ
มันก็ท่านหอดชิป
แล้วอันนั้นยังพอซิบ แถวนี้มีตัวสามนี่ บักใหญ่นะ ได้10โตกับพ่อกินดอกกันโตสามนี่ นั่งคิดว่าออกนั่งเลย เมื่อมันห่างแน่นาง เขี่ยไปเขี่ยมาเพราะว่าเห็นเพิ่น
คนที่ข้านขวด
เอ๊ะสอง
คนที่ข้านขวดหูฮะ
ฮะ
คนที่ข้านขวดหูฮะ
อืม เขาหูห้า ทำก็ครัวหอยกูแล้วอันนี้ ป้าจิหลอกปะนางได้หลายแท้
เขาใส่นะของดีนะเลย
น้ำกับสองตุกสามตุก
ของดีนะ
ยันหิวบ่ อยู่น้ำมาลายกระดักกระดอ
งูกี่ตัว
หูขี้ตัว <laughs> มีคนหูขี้ตัว ใครแน่ไม่ล่มแน่เนาะอนางมัน
โอ้ ยก็ลมบ่อยๆแล้วมันขึ้นหนาว
อันนี้ก็ทางเมื่อเฮือน พามีกับลาตี้เนาะเมื่อทางนี้ก็ได้ เอาน้ำไม้ให้ป้านางก่อนพี่น้อง มาถามป้านางอยู่นี่เนาะ น้ำไม้ก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซ้ำนี่เนาะ น้องใหญ่บ่ยังมี เพราะว่ามันสีมืดเลยเนาะมื้อเช้านี่ ฮะ เมื่อเช้านี้ก็จะกลับมาหาได้เป็นกระสอบเนาะพี่น้อง ก็จะเอาเมื่อขาย ป้านางผมก็ยังคุดที่รออยู่ตอนนี้ แกงหน่อไม้ยามนี่แห้งแซ่บพี่น้องเพราะว่ามันสีมืดแล้วมันแห้งแซ่บเนาะ มันเห็นให้หน่อไม้มันมันเนาะ มันมีความมันของหน่อไม้เนาะพี่น้องเวลาหาไปแกงสำนี้พอดีอัน แกงเป็น หน่อเป็นหน่อไปนี่เลยเนาะ ปอกแล้วแกงเป็นหน่อแบบบ่ต้องสุกบ่ต้องผ่าเนาะ เลย ตอนนี้ก็ นางถ่าป้านางเพิ่น คุดจีหล่ออยู่เนาะ นางถ่าอยู่ป่าหน่อไม้ทางหลังสะดวกมีแต่ป่าหน่อไม้หมดเลยเนาะพี่น้อง พี่น้องสะดวกก็ได้สนิ สิไปหมดเลยพี่น้องเพราะว่าบ่ได้หักขาเนาะ ได้บ่หลาย มีแต่ต้นน้อยๆน้องบ่ได้หักขาดี ฝนตกเมื่อวานนี่แหละมื้อนี้มาคุดจีหล่อมันบ่อยากเห็นเนาะ สบายก็ได้แต่ตัวผู้ เดี๋ยวเฮาสิถานับของปะนางเบิ่งว่าเราสิได้จากโตเนาะ เดี๋ยวถามปะนางมาแล้วพี่น้องให้ตะพึดตะพืออยู่
ให้ละบ้านนั่น
อันนี้เพิ่นบ่ได้จีหล่อดอกได้แต่หน่อไม้เดี๋ยวสินับจีหล่อเพิ่นว่าเพิ่นได้จากโต ไปหาโหลดหน่อไม้อะสินางค่ะ
โอ้ย
ไปหาแถวนี้แล้วจะหน่อยออกเมื่อเด้
เมื่อนะแม่
บ่เมื่อติ
มาน้ำเจ้าบ่ได้หยังเนาะ
โอ้หน่อไม้ก็ได้จีหล่อก็ได้ยังว่าบ่ได้ โอ้ยโยม กินได้บ่เลยอะนาง
นี่
กินได้บ่เลย
กินหยัง
อันนี้แหละ
เฮ็ดอันนี้ฮะ เฮ็ดแล้ว
จะเอาไปหยังหน่อไม้หลายมันเต็มขู่เลย ตัวใหญ่นะผู้บ่าวจะเอาเมื่อละมื้อเช้านี้จงไว้แต่ต้นน้อยๆเนาะ
ไม่ใช่เนี่ยข้ามขาคุณนี่อันนี้
ทุบบาทหนึ่งเลยแกล้งเลยบ่ ใส่ของน้ำห้าว่าจิหล่อนี่
โอ้
ได้หน่อยกว่าเฮา
ไปใส่น้ำเจ้าแม่ได้ ไปนั่งกับบ้านเปิดใจ
เอ๊ะเบิ้งอาสิไล่เบิ้ง หนึ่ง สองครบมือฮาสแหละ สามสี่หกสี่ หก โอ้ครบมือเจ็ดโอ้ยนั่งสิครบมือฮะ แปดเก้า 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้21โตหนึ่งอัน
ฉันน่าจะอิ่มแล้วขอกะ
สองหา ได้21โตปะนางได้หน่อยดิพี่น้อง
ไอ้ดอกขาวนี่มันแก่เลยเนาะ
เจ้าก็หิวเมื่อเจ้าก็บ่แก่เมื่อ
ลายอยู่มันน่ะ มันดอกเขานี่
เก็บเข่าให้เพิ่นคืนบัดนี้หลายที่ดอกเพิ่นแล้วเลย เขาคิดว่าเจ้าสิได้ฮอดหา60ผู้บ่ฮอดเนาะ
ผู้ใดว่า
ยังเก่งห้าฮอดละ30โตได้หลายกว่าเจ้า
จะนับ
ฮะ
จะนับ
บ่หนัดใส่ไส มันบ่ได้หักขาดีดมัน
เป็ด
งามเลยหน่อไม้ ยามนี้แล้วพอดีมันอ่อนมันแสบเนาะ มันเป็นแบบว่ามันปูมันมีความมันของหน่อไม้
นี่อันเฮ็ดหนวด
เบิ่งยุงครบข่อยหนาพอมึง กินได้บ่ให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ
จะกินได้ที่เก่าแหละ
เบื่อเด้อ
เขาเอิ้นเฮ็ดหูหนู
เฮ็ดหูหนูมันสิแซ่บ
บ่แม่นเฮ็ดหนวดเขา
เฮ็ดหนวดคือไผเอิ้นอะไร
จัก
นั่งลงที่ FC บ่เห็น
ฮะนี่นั่นนี่ไง ไปหาคุกิหลอดต่ออีกนั่น
เอาบ่เมื่อยติ ยังบ่เมื่อยอยู่
มันมีทานกับท่านในจูด
มายุง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้สะดวกกับสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ FC เมื่อสุขุสุคนเนาะที่เพิ่งคลิปสะดวงเป็นต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยแต่คลิปนี้สะดวกกับสิขอตัวไปแล้ว
พระเจ้าหาไปขายเมื่อเช้านี่ เขาหาไปขายเมื่อเช้านี่กระตาหนึ่งก็
เด้อ
สอบปุ๋ยนะ
ก็แม่นเลยเรามาหาตลอดเบิ่งยุ่งกับพ่อยุ่งท่านั่งอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
ติ
กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดยเมื่อนี้ก็สิพาปนางไปในเมือง
ทานไป
โอ้ยงามอะไรวันนี้
ฮะ <laughs> งามคือแต่นว่าเลย
งามเลย เอาสบายดี FC ได้ไหม
โดยสบายดี
โดย
เคยยังให้ยังอยู่